เนี่ย จะชอบเพลงลาวดวงเดือนสมัยก่อน ดวงจันทร์ ดวงเดือนความหมายอันเดียวกัน ตัวนี้ก็ขึ้นต้นด้วยตัว M นะคะคุณพ่อคุณแม่ วันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า moon M O M double O แล้วก็ N นะคะคำว่า double O คือพูดง่ายว่าไอ้ศูนย์กลมๆ2ตัวติดกันเขาเรียกว่า double O นะคะคุณพ่อคุณแม่M double O N เขาเรียกว่า moon ก็คือดวงจันทร์ค่ะ อันนี้ตัวนี้ขึ้นต้นด้วยตัว M ก่อนแน่นอนค่ะ แล้วก็ สำคัญที่สุดนะคะ M อีกตัวหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่จำเป็นจะต้องรู้เรื่องของคำศัพท์เพิ่มเติมก็คือ แผนที่นะคะที่คุณพ่อคุณแม่จะไปบ้าน คุณป้า ชื่อคุณป้าดอกชบา จะไปยังไง อ๋อ ต้องไปด้วยแผนที่เธอ ส่ง location มาให้ฉันหน่อยสิ คำว่า location ก็คือแผนที่ค่ะแต่ในคำว่า ภาษาอังกฤษแบบหนึ่งที่เด็กๆเข้าเรียนกันในผังนะคะเขาจะเรียกว่าแผนที่แผนที่แปลว่า map ค่ะ map คือแผนที่เราจะไปบ้านคุณป้าดอกชบาเธอเขียนแผนที่ให้ฉันหน่อยสิ เราเรียกว่า map ก็ได้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวเธอเขียน map ให้ฉันหน่อยสิฉันอยากจะไปบ้านคุณป้าดอกชบา แล้วเย็นนี้กินข้าวด้วยกันนะจ๊ะนี่คือตัวนำด้วยคำว่าตัว M ค่ะ ต้องขออนุญาตก่อนนะคะ next ต่อไปค่ะ next ตัวต่อไปคือ ตัว N ค่ะ ตัว N นะคะตัว N เนี่ย เราจะแปลอะไรได้บ้าง N คุณพ่อคุณแม่นึกถึงก่อนเลยค่ะไม่สบายคุณพ่อคุณแม่จะต้องไปโรงพยาบาลนะคะด่านแรกที่เจอคือ นางพยาบาล ก็คือ nurse ค่ะคุณพ่อคุณแม่มันจะขึ้นต้นด้วยตัว N นะคะ nurse ที่แปลว่า นางพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเห็นตัว N คุณพ่อคุณแม่คิดถึง นางพยาบาลชุดสีขาวอ๋อ nurse เหรอ NURSE เนี่ยมันเขียนอย่างนี้เหรอที่แปลว่านางพยาบาลไอ้พยาบาลที่ ฉีดยาให้เราเก่งๆช่วงโควิดเนี่ยอ๋อให้ nurse ฉีดให้ใช่ไหมไม่ใช่คุณหมอฉีดนะจ๊ะ ตกลงหนูเป็น nurse นะจ๊ะให้ nurse มาฉีดให้มาฉีดคุณป้าคุณลุงใช่ไหม เขาก็ให้พยาบาลมาฉีดเรา นะคะ nurse แปลว่าพยาบาลนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็จะเข้าใจว่า อ๋อ มันอยู่ในหมวดตัว N นี่เอง คุณพ่อคุณแม่จะจำแม่นเลยทีเนี้ยไอ้ยิ่งพยาบาลฉีดยาช่วงโควิดเนี่ย อ๋อ หนูเป็น nurse ใช่ไหมเนี่ย หนูฉีดยาอย่าเจ็บนะจ๊ะ nurse เปลี่ยนจากพยาบาลเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ คุณพ่อคุณแม่ อันนี้นะคะ และตัวที่สองนะคะ ซึ่งตัว N ที่จะต้องนำหน้าก่อนคือ คุณพ่อคุณแม่จะต้องใช้ จมูกหายใจค่ะ ไอตัว N ตัวที่สองเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ใช้จมูกหายใจ หมายความว่าจมูกของเราเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า nose N O S E นะคะ nose ที่แปลว่าจมูกค่ะ nose ที่แปลว่าจมูก เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นต้นด้วยนำคำว่าตัว N ขึ้นก่อน คุณพ่อคุณแม่ก็จะจำได้ อ๋อ ที่ว่านายกเขาบอกมาก็คือตัว nose ค่ะ nose N O S E ก็คือจมูกของเราที่แทนตัว N นะคะ แล้วถ้าเป็นประเภท รังนกล่ะ รังนกเราจะเปรียบเทียบยังไงดีล่ะ nest รังนกมันก็จะมีเป็นเหมือนแผงหญ้านะคะ ที่รังนกมันก่อรังของมัน
Mosquito.
Net net ไอตัวนี้ก็คือรังนกค่ะ หรือ เราจะเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือเหมือนตาข่ายที่เราตีเทนนิสนะคะ คุณพ่อคุณแม่ มันจะขึงอยู่ตรงกลางนะเขาเรียกว่า net N E S T net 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 ตาข่าย ตัวนั้นเราก็เรียก